อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาบอกเทคนิคการคิดเลขเร็วนะคะ กรณีที่ คูณเลขสองหลักนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ โจทย์ตัวอย่างก็คือเป็น สามสิบสี่คูณเก้าสิบสองเนาะหากเราเนี่ยคูณปกติแบบตรงๆเลยนะคะ มันก็จะใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะวันนี้จะมาบอกเทคนิคดีๆนะคะ อ่ะมาดูวิธีการทำนะคะ เทคนิคนี้นะคะก็คือเราจะตั้งตัวเลขนะคะ เป็นแนวตั้งแบบนี้อ่ะสามสิบสี่คูณด้วยเก้าสิบสองแบบนี้ใช่ไหม เวลาเราคูณกันเนาะคำตอบที่ได้เนี่ยมันก็จะมีหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะ คราวนี้คำตอบคำตอบของหลักหน่วยนะคะ ก็คือเราจะนำเลขตัวด้านหลังเนี่ยมาคูณกันนะอ่ะเอาสี่เนี่ยมาคูณกับสองเลยนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดใช่ไหมอ่ะเราก็จะได้คำตอบหลักหน่วยเนาะเราก็ใส่ไปเลยหลักหน่วยตอบแปดนะคะ ต่อมานะคะหลักสิบเนาะหลักสิบคำตอบเนี่ยก็คือเราจะเอาตัวเลขเนี่ยมาคูณไขว้และนำคำตอบมาบวกกันนะคะ คูณไขว้คูณอย่างไงก็คือเราจะเอาสามมาคูณกับสองเอาเก้ามาคูณกับสี่อย่างเงี้ยค่ะอ่ะสามคูณสองเป็นเท่าไหร่คะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกถูกไหมเก้าคูณสี่เป็นเท่าไหร่คะเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหกใช่ไหมคะอ่ะจากนั้นนะคะพอคูณไขว้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้นำตัวเลขที่เราคูณไขว้ได้ทั้งสองตัวเนี่ยมาบวกกันเนาะก็จะเป็นสามสิบหกบวกหกนะคะก็จะกลายเป็น อ่ะ เท่าไหร่คะสี่สิบสองถูกไหมคะสี่สิบสองเราก็ได้คำตอบหลักสิบแล้วนะคะเราก็ใส่ไปเลย หลักสิบ สี่สิบสองนะคะต่อมานะคะหลักสุดท้ายก็คือหลักร้อยเนาะหลักร้อยอ่ะ หลักร้อยเนี่ยเหมือนหลักหน่วยเลยนะคะก็คือเราเนี่ยจะเอาตัวเลขด้านหน้าเนี่ยมาคูณกันนะคะคูณกันเฉยๆเนาะก็เอาเก้าเนี่ยมาคูณกับสามนะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะอ่ะเราก็ใส่ไปเลย อ่ะ พอเราได้ตัวเลขแบบนี้แล้วนะคะเราก็มาเรียงตัวเลขนะคะมาเรียงตัวเลขอ่ะหลักหน่วยมีแปดตัวเดียวใช่ไหมเราก็ใส่แปดไปเลยหลักสิบใช่ไหมคะเป็นสี่สิบสองเนาะให้เราเนี่ยใส่ตัวท้ายและนำตัวหน้าเนี่ยไปทดกับหลักถัดไปนะคะ สี่สิบสองเราก็ใส่สองนะคะส่วนสี่เนี่ยเราก็ไปทดกับหลักถัดไปนะคะทดตรงนี้อ่ะ ต่อมานะคะหลักร้อยเราก็ถ้ามันมีทดเนี่ยก็ให้เราบวกทดจากหลักสิบนะคะก็เอายี่สิบเจ็ดเนี่ยมาบวกกับสี่เนาะยี่สิบเจ็ดบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะก็เป็นสามสิบเอ็ดถูกไหมคะอ่ะสามสิบเอ็ดเราก็ใส่ตรงนี้เลยสามสิบเอ็ด แบบนี้ค่ะแค่นี้เองเนาะเราก็จะได้คำตอบเป็น สาม พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ แรกๆเนี่ยถ้าเรายังไม่เคยทำมันจะรู้สึกว่าช้านะ แต่ถ้าเราทำจนชำนาญเนี่ยมันจะเร็วกว่าการคูณปกตินะคะ ลองไปฝึกทำกันดูเนาะไม่ยากเลยนะคะ หลักหน่วยคือเลขตัวหลังคูณกัน หลักสิบคูณไขว้นำคำตอบมาบวกกันนะคะ ส่วนหลักร้อยก็นำตัวเลขด้านหน้ามาคูณกันนะคะ แค่นี้เองเนาะโอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ สำหรับเทคนิคการคูณเลขสองหลักให้เร็วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย